กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนเข้าสู่ช่องเกมเมอร์โนวันนะทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนรับเสื้อ โอ ที พี นะทุกคนในกิจกรรม กิจกรรมศาสตร์ออนไฟนะทุกคนสงกรานต์ดีฟรีไอเทมเล่นมันสาดน้ำแฟชั่นสุดสตาร์ทกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะทุกคนเข้าได้แล้ววันนี้เลยนะ กิจกรรมทุกคนให้ทุกคนเลือก มันมีสี่ชุดทุกคนให้ทุกคนเลือกแต่ละชุดให้ทุกคนเลือกไอเทมหนึ่งอย่างนะทุกคน อันแรกพี่เลือกไอวอลก่อนเลยนะไอวอลตัวใหม่แล้วก็ สัตว์เลี้ยงคู่หูทุกคนพี่จะเอาตัวใหม่เลยละกัน เสื้อเสื้อพี่เอาเสื้อ โอ ที พี ของผู้หญิงนะทุกคนแล้วก็ ชุดนี้ให้มีมีสกินปืนถาวรอยู่สี่กระบอกแล้วก็กระทะสองกระบอกทุกคนพี่เลือกกระทะตัวใหม่ คน กดยืนยันนะทุกคนถ้าเรากดยืนยันไปแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยน ใหม่ได้เลยนะทุกคนเลือกให้ดีแล้วครับ ทุกคนกิจกรรมตามนี้ทุกคนให้เก็บคะแนนให้ครบหกร้อยคะแนนทุกคนหนึ่งร้อยคะแนนรับไอวอลสองร้อยห้าสิบคะแนนรับ คู่หูสี่ร้อยคะแนนรับเสื้อหกร้อยคะแนนรับกระทะ นะทุกคน กิจกรรมรายวันนะทุกคนล็อกอินทุกคนเล่นเกมหนึ่งครั้งเล่นเกมสามครั้งเล่นเกมห้าครั้งแล้วก็ เล่นให้ครบสิบห้านาทีนะทุกคน วันหนึ่งได้สูงสุดถึงหกสิบคะแนนนะทุกคน ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน